สิบสี่ล้านเสียงที่เลือกคุณมาเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนต้องการที่จะเปลี่ยนเขาอาจจะซื้อนโยบายส่วนอื่นของคุณเชื่อว่ากูก็โดนเต็มเลยเนี่ยตอนไลฟ์เนี่ยกูก็โดนด่า
ถล่มยับวิจารณ์สนั่นร้อนเดือดไปทางโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ เมื่อพิธีกรนักแสดงหนุ่มน็อตวรฤทธิ์โดนดราม่าถล่มอย่างหนักหลังออกตัวแรงมากสุดขีดแย้งไอติมกลางรายการสดทันทีถึงเรื่องไม่ใช่ทุกคนใน สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลอยากจะเปลี่ยนจนกลายเป็นดราม่าสุดเดือดเสียงแตกสนั่นต่อเนื่องติดต่อกัน สาม วันเลยทีเดียวค่ะโดยเรื่องราวดังกล่าวนี้นะคะเกิดขึ้นในรายการแฉในเทปของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะซึ่งในเทปรายการนี้ได้มีมดดำน็อตวรฤทธิ์และดีเจดาด้าเป็นพิธีกรรายการซึ่งได้เชิญไอติม พริษฐ์และเพชรกรุณพลสสพรรคก้าวไกลมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับปมการเมืองและวิเคราะห์อนาคตของพรรคก้าวไกลหลังพรรคก้าวไกลเจออุปสรรคหลายด้านและแถลงมติพรรคส่งไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลซึ่งช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์มดดำหนึ่งในพิธีกรรายการได้ยิงคำถามถามไอติมและเพชรกรุณพลว่าเขาบอกว่าก้าวไกลสุดโต่งยกเลิกเกณฑ์ทหารก็สุดโต่งรวมถึงหลายๆอย่างก็สุดโต่งเป็นภัยความมั่นคงของชาติแถมไม่รู้ม หนึ่งหนึ่งสอง จะยุบพรรคเมื่อไหร่และมีโอกาสยุบพรรค ด้านเพชรกรุณพลสสพรรคก้าวไกลชี้แจงว่าสิ่งที่มดดำพูดมาไม่ว่าจะยกเลิกเกณฑ์ทหารหรือม หนึ่งหนึ่งสอง บอกว่าเราสุดโต่งซึ่งประเทศอังกฤษญี่ปุ่นสวีเดนเดนมาร์กก็มีมีเจ้าและมีกฎหมายที่คุ้มครองเจ้ารวมถึงมีการยกเลิกเกณฑ์ทหารและสมัครใจเป็นทหารถ้าบอกว่าสุดโต่งแล้วเจริญแบบนั้นเราไม่อยากสุดโต่งกันหรอ ก่อนมดดำจะถามต่อว่ามันเร็วไปไหมสำหรับประเทศไทยด้านเพชรชี้แจงต่อว่าเขามีแบบนั้นเป็นร้อยปีแล้วคิดว่าเราเร็วเกินไปหรือเราช้าเกินไปเราตามโลกไม่ทันหรือเราบอกว่าเราค่อยๆก้าวไปอีกสองร้อยปีเราค่อยทันเขาอย่างนั้นหรือเปล่า จากนั้นไอติมสสพรรคก้าวไกลเสริมคำตอบของเพชรว่าก่อนเลือกตั้งเราก็ยืนยันวาระที่เราเสนอเป็นวาระปกติมากในบริบทสังคมโลกณปัจจุบันนี้แต่พอมีผลการเลือกตั้งยืนยันแล้วผมก็ตั้งคำถามกลับไปว่าหากพรรคการเมืองหนึ่งมีวาระออกมาชัดเจนและได้รับความไว้วางใจอันดับหนึ่งสามารถเรียกว่าสุดโต่งได้อีกหรอขณะที่น็อตวรฤทธิ์หนึ่งในพิธีกรรายการแฉก็แย้งไอติมขึ้นมาทันทีว่าแต่จริงๆ สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกคุณมามันไม่ใช่ทุกคนต้องการที่จะเปลี่ยนแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง เขาอาจจะซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณอย่างเรื่อง สามพัน บาทเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารถึงเลือกคุณมาเพราะอยากเห็นข้อนี้เปลี่ยนแปลงคุณบอกจะต้องเปลี่ยนแปลงตามทันโลกคนอื่นเขาประเทศไทยก็คือประเทศไทยมีรากเหง้าของเราจนไอติมรีบออกมาชี้แจงต่อทันทีว่าเมื่อสักครู่ผมไม่ได้บอกว่า สิบสี่ ล้านเสียงทุกคนโหวตเพราะว่ากฎหมายการแก้ปัญหาม หนึ่งหนึ่ หนึ่งสอง แต่เมื่อสักครู่คุณมดดำถามว่าในภาพรวมของพรรคก้าวไกลมันสุดโต่งไปหรือเปล่าซึ่งรวมทั้งสามร้อยนโยบายผมก็ตอบว่าเราก็เห็นว่าประชาชน สิบสี่ ล้านคนให้ความเห็นชอบกับวาระนี้ที่รวมถึงสามร้อยนโยบายบางรายอาจเห็นด้วยบางวาระหรือไม่เห็นด้วยบางวาระแต่เขาเห็นด้วยกับสามร้อยนโยบายนี้เพราะฉะนั้นโดยนิยามแล้วมันไม่ถูกมองว่าเป็นวาระที่สุดโต่งได้และผมไม่ได้บอกว่า สิบสี่ ล้านคนนี้จะเห็นด้วยกับนโยบายการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ซะทีเดียว ก่อนที่เพชรจะเสริมพูดต่อว่าต่อให้เราเป็นรัฐบาลไม่ใช่หมายความว่าเข้าไปพรุ่งนี้ปุ๊บเราจะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ให้ได้เลยถ้าแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้เราจะไม่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารเราจะไม่ทำสมรสเท่าเทียมมันไม่ใช่ซึ่งเราก็มีแต่ละส่วนที่ต้องค่อยๆทำกันไปอันไหนติดอันไหนทำได้อันไหนมีข้อสงสัยอันไหนต้องมีการพูดคุยก็พูดคุยไปเพราะว่าพรรคการเมืองไม่ใช่ทำแค่วาระเดียวมันต้องทำหลายวาระจากนั้นไอติมและเพชรก็มีการชี้แจงเรื่องแฟนคลับก้าวไกลถล่มสวด้วยความรักพรรคก้าวไกล จนน็อตพูดขึ้นมาว่าอย่างวันนี้กูก็เชื่อว่ากูก็โดนเต็มเลยเนี่ยตอนไลฟ์กูก็โดนด่าเชื่อสิใช่ไหมด่าหยาบคายหมดใช่ไหมซึ่งผมเป็นพิธีกรผมมีหน้าที่ถ่ายทอดนำเสนอและสอบถามด้านเพชรซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน็อตผู้ช่วยเพื่อนทันทีว่าทำไมอย่ามาด่าเพื่อนผมทำไมด่าพี่น็อตทำไมก่อนเพชรจะพูดติดตลกถึงแฟนคลับของพรรคก้าวไกลอีกว่าผมอยากจะบอกว่าอย่าว่าน็อตครับแค่นี้น็อตก็มีบาปมากพอแล้ว ท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เดือดทั้งฝ่ายที่ไม่เข้าใจน็อตมองว่าน็อตคิดต่างได้แต่ไม่ควรถามใส่อารมณ์เพราะว่าคนดูเขาดูออกอย่าออกหน้าออกตาขนาดนั้นเพราะตัวเองเป็นสื่อซึ่งน็อตเป็นพิธีกรที่ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลยถึงแม้จะเป็นการถามคำถามเพื่อให้ชี้แจงแต่ด้วยน้ำเสียงคำพูดมันไม่ได้สื่อถึงการให้เกียรติแขกรับเชิญเลยและควรรู้ว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่ไม่ควรใช้แต่อคติ ขณะที่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งเข้าใจและขอบคุณน็อตที่ถามคำถามเพื่อที่ทำให้รู้ว่าก้าวไกลมีความคิดการพูดการจามีสติปัญญาดีมากขนาดไหนจนกลายเป็นดราม่าเสียงแตกสนั่นในโลกโซเชียลทั้งคนที่เข้าใจและคนที่ไม่เข้าใจน็อตเลยทีเดียวค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ